ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับ คิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับ ผมก็จะพามาชมนะครับ แนวทางหวยฮานอย 2 ตัวเด่นเน้นรูดนะครับ ในงวดวันที่ 6 นะครับพฤษภาคม พศ 2564 นะครับ ครับผมสำหรับเมื่อวานนะครับ ผมก็ให้เด่น 8 กับ 5 ไปนะครับ ก็เข้าอยู่นะครับ เข้ารอบเฉพาะกิจ 85 นะครับ สำหรับเด่น 8 นะครับ ก็เข้า 87 นะครับสำหรับสายรูดนะครับ ก็เข้า 87 ในรอบ พิเศษนะครับ แล้วก็ไปเข้า 84 นะครับ ในรอบ VIP นะครับสำหรับเมื่อวานนะครับ ครับผมวันนี้นะครับ ผมก็ได้ตัวเลขมาแล้วนะครับ ก็มาชมพร้อมกันนะครับ กับตัวเลขที่ผมได้มานะครับ งวดนี้นะครับ งวดวันที่ 6 นะครับ พฤษภาคม 2564 นะครับ เน้นนะครับ เน้น 9 กับ 4 นะครับ เน้นรูดนะครับ เด่น 9 ก็จะมี 99 นะครับ 19 นะครับ 89 นะครับ เด่น 4 ก็จะมี 43 นะครับ 24 นะครับ 46 นะครับสำหรับเด่น 4 นะครับ สำหรับชุด 3 ตัวนะครับ ก็จะมี 199 นะครับ 089 นะครับ 343 นะครับ ครับผมก็จะทวนให้ฟังอีกรอบนะครับ แนวทางหวยฮานอยนะครับ ในงวดวันที่ 6 นะครับพฤษภาคม พศ 2564 นะครับ เน้นนะครับ เน้น 9 กับ 4 นะครับ เน้นรูดนะครับ เด่น 9 นะครับ ก็จะมี 99 นะครับ 19 นะครับ 89 นะครับ เด่น 4 นะครับ ก็จะมี 43 นะครับ 24 นะครับ 46 นะครับ ชุด 3 ตัวก็จะมี 199 นะครับ 089 นะครับ 343 นะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็มานำเสนอเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับแนวทางหวยฮานอย 2 ตัวเด่นเน้นรูดนะครับ ในงวดวันที่ 6 นะครับพฤษภาคม พศ 2564 นะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ FC พี่น้องนะครับ ที่เข้ามากด Subscribe นะครับ กดไลค์นะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้คิมพารวยนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับ มีความโชคดีนะครับ มีความสุขทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ